สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ MH Podcast รายการที่เปิดวิกฤตที่มองไม่เห็นทางการเงิน และคุณไม่เคยทราบมาก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทำไมเราออมเงินเท่าไหร่ไม่รวยขึ้นสักที และทำไมการเก็บเงินในบัญชีเฉยๆ ถึงเป็นเหมือนการทำลายความมั่นคงของตัวเองไปทีละน้อย เตรียมพร้อมที่จะปลดล็อกกำแพงเงินเฟ้อไปด้วยกันครับ คุณคิดว่าเงิน 1 ล้านบาทในวันนี้มีมูลค่าเท่ากับ 1 ล้านบาทเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาหรือไม่คำตอบคือไม่ครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ เพราะเราถูกสอนให้ออม แต่ไม่เคยถูกสอนให้รักษามูลค่าของเงิน การที่เราเห็นตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นภาพลวงตา เพราะอำนาจในการซื้อขายของเงินเหล่านั้นมันลดลง ตัวอย่างครับ เมื่อ 10 ปีก่อนหน้านั้นเงิน 100 บาทอาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ 4 ชาม วันนี้ครับเงิน 100 บาทซื้อได้แค่ 2 ชาม หรืออาจจะน้อยกว่านั้น นี่แหละครับคือบทบาทของเงินเฟ้อที่กัดกินเงินออมของเรา และถ้าเงินเฟ้อคือโจรเงียบที่เข้ามาขโมยเงินทุกวันของคุณ เราจะหยุดมันได้อย่างไร เงินเฟ้อหรือ inflation เปรียบเสมือนค่าเช่าที่เราต้องจ่ายทุกปีครับ มันคือภาวะที่ระดับสินค้าและบริการโดยทั่วไปเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทำให้เงินจำนวนเท่าเดิมสามารถซื้อสินค้าและบริการได้น้อยลงหรือลดอำนาจการซื้อ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประเทศไทยมีอัตราเงินเฟ้อประมาณ 2-3% ต่อปี นั่นหมายความว่าถ้าคุณออมเงินไว้ในบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยแค่ 0.5% แล้วเราออมเงินไว้ในบัญชีธนาคาร ความหมายก็คือคุณกำลังขาดทุนครับคำตอบสุดท้ายของเราคืออะไรกันแน่ ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับไม่ใช่การลงทุนที่ขาดทุน แต่คือการไม่ลงทุนเลย การเก็บเงินสดไว้เฉยๆ คือการยอมรับความเสี่ยงที่แน่นอน นั่นคือการสูญเสียมูลค่าจากเงินเฟ้อนั่นเอง นักการเงินเรียกสถานการณ์แบบนี้ว่าความเสี่ยงด้านอำนาจซื้อหรือ purchasing power risk เงินออมเปรียบเสมือนน้ำแข็งก้อนใหญ่ครับที่ละลายช้าๆไปในอากาศร้อนๆของเงินเฟ้อ ยิ่งคุณปล่อยไว้นานเท่าไหร่ เงินก้อนนั้นก็จะยิ่งเล็กลงเท่านั้น ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนมุมมองจากการกลัวขาดทุนเป็นการกลัวไม่เติบโตครับ ทางรอดแรก ดอกเบี้ยต้องชนะเงินเฟ้อ เป้าหมายแรกของการเงินที่ฉลาดก็คือการหาที่พักเงินให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อที่กำลังวิ่งไล่คุณ แทนที่จะออมเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ธรรมดาธรรมดาลองมามองหาทางเลือกที่ให้อัตราดอกเบี้ยสูง เช่น บัญชีเงินฝากปลอดภาษีครับ สลากออมสินหรือสลากธกส หรือกองทุนตลาดเงินครับ Money Market Fund ที่มีสภาพคล่องอย่างสูง ข้อดี ตัวเลือกเหล่านี้ครับไม่ได้ทำให้คุณรวยทันที แต่ช่วยชะลอการละลายของน้ำแข็งได้ดีกว่าการเก็บเงินสดไว้ใต้หมอน ผมมีสูตรลับจะบอกครับ สูตรนี้มีชื่อว่า 6 ต่อ 10 ครับ ไม่ใช่ 18 8 8 แน่นอนนะครับ นั่นก็คือดอกเบี้ยที่คุณได้รับครับ ลบกับอัตราเงินเฟ้อ จะเท่ากับผลตอบแทนที่แท้จริงหรือ real return ถ้าตัวเลขนี้ติดลบ นั่นก็หมายความว่าเงินออมของคุณกำลังถอยหลัง ทางรอดที่ 2 ครับ เราใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่าการลงทุนครับ การออมสอนให้เราประหยัดครับ แต่การลงทุนสอนให้เงินของเราทำงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปของการสร้างความมั่นคงอย่างแท้จริง ก็คือการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนแบบทบต้นครับ หรือ compounding effects โดยมีทางเลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหรือ mutual funds สำหรับมือใหม่ที่ต้องการความหลากหลาย และมีผู้จัดการดูแลหุ้นหรือ stock นะครับ การเป็นเจ้าของกิจการที่เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจ เริ่มต้นลงทุนในจำนวนเงินน้อยๆได้ และใช้เวลาเรียนรู้ไปพร้อมกัน อย่ารอให้พร้อม 100%แล้วค่อยเริ่ม อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญครับก็คือกำแพงความกลัวครับ สิ่งนี้เราจะต้องรับมือให้ได้นะครับกำแพงความกลัวหมายความว่าเราจะต้องรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงคือคำเตือนที่เราได้ยินบ่อยๆ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าความเสี่ยงคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผลตอบแทนสูง สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่กลับไปออมเฉยๆ ก็คือการกลัวความเสี่ยงครับ การกลัวความผันผวน วิธีการจัดการกับความเสี่ยงครับ 1 ก็คือการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification นะครับ ไม่ใช่ใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ 2 ครับคือการลงทุนแบบสม่ำเสมอหรือ DCA Dollar Cost Average นะฮะ ซื้อทุกเดือนไม่ว่าราคาขึ้นหรือลง การลงทุนคือการวิ่งมาราธอนครับ ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น อย่าตื่นตระหนกกับทุกการขึ้นหรือลงเป็นรายวันของราคา หัวใจสำคัญของการลงทุนครับ การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดเนี้ยคือการลงทุนให้กับตัวเอง เงินเดือนหรือรายได้ของคุณกระแสเงินสดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต การเพิ่มความรู้ทักษะหรือการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ คือการเพิ่มความสามารถในการสร้างกระแสเงินสด การใช้เงิน 10,000 บาท ไปอบรมทักษะที่จะช่วยให้คุณได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น 10%ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการเอาเงิน 10,000 บาทไปฝากธนาคารไว้เฉยๆ วันนี้อย่ามัวแต่มองว่าการพัฒนาตัวเองคือค่าใช้จ่าย แต่ให้มองว่าเป็นสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าในระยะยาว และสินทรัพย์นี้ไม่มีวันเป็นศูนย์ อีกทางด้วยครับลองมองหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ ในช่วงที่เงินเฟ้อสูงๆครับสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างที่ดิน อสังหาริมทรัพย์กลับกลายเป็นปราการที่แข็งแกร่ง อสังหาริมทรัพย์มักจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ตามอัตราเงินเฟ้อเพราะว่าต้นทุนวัสดุและค่าแรงมักจะสูงขึ้น นอกเหนือจากนี้ยังสามารถสร้างกระแสเงินสดจากการปล่อยเช่าได้ ข้อควรระวังของการลงทุนอสังหาก็มีครับ ต้องใช้เงินก้อนโต ต้องมีภาระหนี้สินถ้าคุณกู้มา รวมถึงมีความเสี่ยงด้านสภาพคล่องครับ ทางเลือกสำหรับมือใหม่อาจจะลองพิจารณา REIT หรือ Real Estate Investment Trust หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เพื่อเริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้ โดยใช้เงินน้อยลง อีกวิธีหนึ่งครับคือการจัด portfolio สร้างสมดุลเพื่ออิสรภาพ การปลดล็อกกำแพงเงินเฟ้อต้องใช้กลยุทธ์ไม่ใช่แค่ความโชคดี สิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือการจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation ที่เหมาะสมกับวัยและความเสี่ยงที่คุณรับได้ เน้นสินทรัพย์เติบโตสูงครับหรือ growth assets เช่นหุ้น 70% สินทรัพย์มั่งคั่งอีก 30%ในวัยใกล้เกษียณครับเราอาจจะเน้นสินทรัพย์มั่นคงมากขึ้นนะครับกฎทองเลยที่ควรมีก็คือควรเน้นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง อย่างเช่น เงินสด กองทุนตลาดเงิน และสินทรัพย์ที่เน้นการเติบโต อย่างเช่น หุ้นหรือกองทุน อย่าให้อัตราเงินเฟ้อครับมาเป็นตัวกำหนดอนาคตทางการเงินของคุณ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนจากการเป็นผู้ตามเงินเฟ้อ เป็นผู้เอาชนะหรือยัง สุดท้ายครับ คุณต้องตระหนักเสมอว่าเงินเฟ้อคือเรื่องจริงครับ การออมเงินไว้เฉยๆกำลังลดมูลค่าของเงินคุณ หาที่พักเงินให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินเฟ้อ เช่น ฝากประจำดอกเบี้ยสูง หรือแบ่งเงินส่วนหนึ่งครับไปลงทุนกับสินทรัพย์ที่เติบโตได้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุน และการพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงที่แท้จริง การเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินเริ่มต้นด้วยก้าวแรกที่กล้าหาญก้าวออกจากความสบายใจของการออมเงินไว้เฉยๆ แล้วเริ่มต้นลงทุนเพื่อสร้างอนาคตของคุณตั้งแต่วันนี้ ในคลิปหน้าครับเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาเล่าสู่กันฟังใน MH Podcast ติดตามกันครับ